I will enjoy this.
You have defeated an enemy.
I will enjoy this.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Enjoy this.
An ally has been defeated.
Too slow.
Dragon and Welcome to Arena of Valor.
อ่านะครับผมวันนี้อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ วันนี้มาโซโล่ยี่สิบกว่าดาวนะครับ วันนี้เล่นมาเป็นป่านะ ตอนแรกครับฟาร์มไปก่อนเลย ตอนนี้มียอนนะ อาต้าเขาเอา execute มานะครับ ต่อได้นะ ตัดอาต้าก่อนนะ มาดิ เจ็บนะ ต่อต่อไปครับ ไม่ต้องแบบเอาตายนะ เดี๋ยวเขาร้อง เล่น โอ้ เขาเอา carry มาสองคนนะ เล่นล่างเป็น โอ้ เซริก้ามีแท็บด้วยว่ะ เฮ้ย ฟอเรนเข้าให้อย่างงี้ จัดเด็
You have defeated an enemy.
สวย มังกรเกิดพอดี
Nice assist.
เฮ้ย แพนด้ามาว่ะ โอ้โห เขาใส่ผมสุดแล้วเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นดิ สโลว์ไป โอ้ กาลีมาด้วย สโลว์ไปก่อน เฮ้ย เจ็บนะ โอ้ กาลีตีผมตาย เอาใหม่ครับ ไม่เป็นไร เอาใหม่ ฟาร์มไปก่อนนะ เฮ้ย เอลสูผมโดนป่ะน่ะ น่าจะยืนได้อยู่นะ เป็นระดับเอลสูขนาดนี้ เฮ้ย ได้ปะเนี่ย อุ้ย เจ็บเจ็บ โห นิดเดียว เข้าไปผมตายนะ อุ้ย กาลี กาลีตอดว่ะ
Dragon has been defeated.
เคลียร์คีปไปนะครับ ต่อต่อไปนะ ถอยก่อน โอ้โห เกือบตายโยนรูดแรงไงวะ โอ้ทีมผมไปป่วนวะ กลับไปฟาร์มก่อนนะ ต้องรีบมากนะครับ Quillen
An enemy has been defeated.
เคลียร์เลนให้เพื่อนไปนะ
An ally has been defeated.
ไอ้แพนด้าวะ แพนด้าน่าจะขึ้นไปบนนะ เตรียมไปช่วยบนนะครับ นั่นไงใส่จริงด้วย อุ้ยแทงผมจะตาย ทุบแพนด้าโดนนั่นน่ะ ได้เนี่ย หนึ่งตัว หายหนึ่ง ยังไง ตี อุ้ยสวยเม่น หายสองหายสาม ไปแล้ว หายตัว เซริก้าอยู่กลางว่ะ ตามไปเรื่อยนะ เอาดาร์กได้นะครับ เก็บพวกอย่างนี้ให้เพื่อนนะ เก็บ object ให้เพื่อนนะครับ ผมออกเป็นคีย์ก่อนนะครับ หรือใครจะออกเป็นแบบเจาะเกาะโบเคนก่อนก็ได้นะ ไอ้บนน่าจะได้สักคิวไปเนี่ย จากไกลๆนะครับ อย่าให้ อย่าให้ลมเขาเห็นนะ ทุบโดนปะ สวยโดนหนีตายเลย จุกจุกจุก ตาย โอ้โห ไม่ได้คิวอ่ะ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้ย้อนไปนะ
An ally has been defeated.
Politics is not about right and wrong. It's about winning and losing.
เคลียร์คีย์ไปนะครับ ไม่น่าได้ป้อมหรอกนะ ก็ด้านไป
Come for you. Too slow. Power is everything.
ไปฟาร์มต่อนะ ไปแพนด้า
An ally has been defeated.
แพนด้าแม่งอย่างเอา
Ultimate.
โอ้โววอลเลนผมแบบเป็น solo queue ใส่ในป้อมเลยนะ โอ้สุด อุ้ย เอลสูโดนโถมว่ะ เอาแทงก่อนแล้วกัน ถ้าเขาไม่มีแทงอาจจะไม่มีตัวยืน ใช่ไหมครับ
I need backup.
แพนด้ากลางนะครับ ไปบนได้ปะเนี่ย ต้องลองนะครับ ไม่ลองไม่รู้ กาลีไปหนึ่ง ไปดิ สวย โอ้โดนลัดอีกแล้ว ย้อนไปสอง ได้ปะเนี่ย นิดนึง อุ้ย พุ่งผิด ตายปะเนี่ย โอ้โห ตายว่ะ เมื่อกี้พลาดไปหน่อยนะครับ ไม่พลาดไปหน่อยอะ พลาดเยอะจัดเลย นึกว่าเขาตาย
I will enjoy this.
ฟาร์มต่อไปครับ
Too slow.
เฮ้ยกลางได้ปะเนี่ย กาลี ชุบชุบหายไอ้แพนด้าต่อทึบหาย โคตรแรง เฮ้ยใครอะยอนว่ะ วาเลนผมมันยังไงสวย ได้ต่อวาเลนไม่น่าตายนะ เอาติด ตายสวย ป้อมได้นะ แล้ว skill หนึ่งเกาป้อมได้นะครับเกาแบบเกาคีปมันจะโดนป้อมเลยนะ เอ้ยเซริก้าเขาเจ็บนะ ไปดูหน่อยนะครับเผื่อเขา warp แถวนั้นนะ ไม่อยู่อ่ะน่าจะเดินกลับไปแล้วนะ ดักไปครับมีใครเห็นปะเนี่ย เหมือนคารีจะเห็นนะวางบอกมาอย่างนี้ แต่ถ้ายอนเดินมาข้างหน้าผมเนี่ยผมใส่เลยนะ มาเท่ากับตาย ไม่มาว่ะเขาอ้อมโคตรไกล
Is everything.
ไอ้แพนด้าแพนด้าข้ามมาไหม โอ้แพนด้าจะไปใส่ทีมผมวะ เอ้ยได้เนี่ยแพนด้าโอ้ยติดติด ได้อยู่ดี ถอยก่อนนะ น่าจะได้กลางนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด แต่เหมือนจะผิดพลาดว่ะ เรียบร้อยเอลสูผมตายด้วย โอ้ตอนนี้พุ่งติดเยอะมากเลย ไอ้ยอนมันจะมาลาดว่ะ เคลียร์บนนะ อันติก็ใช้เล่นได้นะครับค่อนข้างโหลดไวนะ อุ้ยยกสวยแต่ผมไม่อยู่อ่ะ กลางโอ้เขากันดีจัดเลย
Good and evil.
โอ้ติดอีกแล้วตานี้เป็นอะไรเนี่ยติดโคตรเยอะ
Power is everything.
เขาอยู่กลางค่อนข้างเยอะนะ เซริก้าอยู่บน เฮ้ยเขาเปิดแมปว่ะถอยก่อนนะครับเดี๋ยวตายเอานะ ดาร์กให้เพื่อนไป
Dark Slayer has been defeated.
Victory is inevitable.
ได้ดาร์กมาก็น่าได้กลางด้วยนะ
Don't make me come for you.
โอ้กะจะต่อสักหน่อย ปล่อยไปเลย เอ้ยเก็บไว้ปล่อยตามคลิปดีกว่านะ
Oh.
อ้อมหลังมาครับ ยอนยังไง โอ้โหผมเนี่ยยังไง เกือบตาย
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
ยอนเหนือครึ่งหลอดว่ะหน้าเข้าจัด เข้าไปน่าจะเปิดแมป บนได้ไหม โอ้เขาโดดโดนผมว่ะ ตอดไปดิ
Don't make me come for you!
โอ้หาจังหวะเข้ายากนะ แต่กลางเนี่ยไม่แตกสักที
The stench of morals.
สวยดิยอนอย่างนี้ สวย อันนี้ยอนเขามากันคนเดียวนะ
Your team has destroyed a tower.
เอาบนได้นะครับ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เฮ้ยโดนป้อมยิง พลาดอีกแล้ว โอ้ตอนนี้พลาดแบบ พลาดเยอะนะ พลาดนิดนิดหน่อยหน่อยๆเยอะมากเลย
Politics is not about right and wrong.
Your team has destroyed a tower.
ไม่น่ามีแล้วนะครับ ไปเอามังกรนะ
Holy Dragon has been defeated.
รอดาร์กเกิดนะครับ สิบห้านาที
Oh.
I'm coming to help.
ถ้าปิดก่อนได้ก็ปิดเลยนะ
I will enjoy this.
กาลียิงว่ะ แรงนะ ดักได้นะ อุ้ยแพนด้ามาพอดี มาดิ เสร็จโจร เรียบร้อย
You chose the wrong side.
ย้อนยังไง โอ้เขาเห็นลูกไฟผมว่าวิ่งเข้าเลย
Dominating.
อุ้ยโห ไม่ทัน บนก็คีบหมดอีก
Nice assisting.
กลางได้นะ ก็เผยล่างได้ด้วยนะ แต่นี่เขาเข้ามามันก็ต้องใส่หน่อย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยอน ไม่ถึงนะ
Politics is
An enemy has been defeated.
เคลียร์บนไปนะครับ
It's about winning and losing.
Your team has destroyed a tower.
ได้ล่างแล้วนะ จบได้ไหมนะ ไม่น่าได้นะครับ คีบหมดแล้วนะ คีบกลางดันมาเวฟหนึ่งว่ะ แต่ก็ไม่น่าพอนะ ทีมเขาเกิดค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
Oh.
I will enjoy this.
ยอน โอ้โห เดี๋ยวเห็นลูกไฟปุ๊บแม่งวิ่งเข้าเลย เราดาร์กเกิดก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวจะแพ้นะครับ แพนด้ายืนเคลียร์ชิล โอ้โห โดนเปิดแมปว่ะ
The stench of morals pervades this place.
Keep an eye on Slayer. Final battle.
ผมขอเอาแดงก่อนนะ เดี๋ยวผมไปเอา dark ต่อเลย
An enemy has been defeated.
ไปเอา dark เลยนะ เฮ้ย เอาสู่ยังไง ตาม สวย อย่างนี้น่าจะได้ dark ฟรีเลยนะครับ ไม่น่าโดนมา มาเติมแล้วนะ ชิวๆไปครับ ฟอเรนดันล่างยื้อไว้แล้วนะครับ เพื่อนไปดันคีบบนนะครับ ตอนนี้ผมออกมาเป็นฟีเนียทูธเลยนะ เพราะเกมค่อนข้างนำนะครับ
Fairy tales of good and evil. I will enjoy this.
อุ้ย ไม่กล้าเข้าอ่ะ ขู่อย่างเดียวก็พอนะครับ
Team has destroyed a tower.
หาจังหวะนะ เซริก้าแล้วหนึ่ง สวย โอ้ยโอ้ย ไปแพนด้าแล้วสอง อัตตาแล้วสาม ยังไง เอาหมดแล้วเหรอ จบเลยแล้วกัน โห ผมยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดดาวแล้วนะ ชนะห้าตาติดด้วย ฟอเรน เอ็ม วี พี ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ